สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ในระดับชั้นป สาม นะครับสัปชั่วโมงนี้นะครับก็มาเจอครูวิไบอีกครั้งนะครับ ซึ่งนะครับเนื้อหาที่ครูจะสอนในชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านและการเขียนนะครับ ตารางทางเดียวนะครับ การอ่านและการเขียนตารางทางเดียวนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับ ครูนะครับจะพาไปทำความเข้าใจนะครับ ในส่วนของการอ่านตารางทางเดียวกันก่อน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเชิญชมเลยครับ
นาทีสอบถามเพื่อนบ้านว่าชอบรับประทานผลไม้ชนิดใดมากที่สุด ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ ชอบมังคุดมีรอยขีดสิบเอ็ดรอยก็คือสิบเอ็ดคนนะคะ ทุเรียนสิบสามคนค่ะ มะม่วงหกคน ส้มแปดคน กล้วยสี่คนค่ะ แล้วนักเรียนสามารถนำเสนอข้อมูลในรูปตารางได้ดังนี้นะคะ ชื่อตารางก็คือจำนวนเพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆ ก็จะแบ่งเป็นสองช่องนะคะ คือช่องชนิดของผลไม้และช่องจำนวนคน เวลาเราอ่านนะคะ เราก็จะอ่านว่าเพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานมังคุดมีสิบเอ็ดคน เพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานทุเรียนสิบสามคน เพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานมะม่วงหกคน เพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานส้มแปดคน เพื่อนบ้านที่ชอบรับประทานกล้วยสี่คน รวมจำนวนทั้งหมดมีสี่สิบสองคนนะคะ รูปแบบตารางที่นำเสนอนี้เราจะเรียกว่าตารางทางเดียวนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนอ่านข้อมูลจากตารางแล้วตอบคำถามนะคะ เป็นตารางของจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ประกอบไปด้วยสองช่องคือช่องชนิดกีฬาและช่องจำนวนคนค่ะ นักเรียนที่ชอบฟุตบอลนะคะมีสี่สิบแปดคน ชอบบาสเกตบอลมีห้าสิบเอ็ดคน ชอบว่ายน้ำมีสี่สิบสี่คน ชอบวิ่งยี่สิบห้าคน ชอบปิงปองสามสิบสองคน รวมจำนวนนักเรียนมีทั้งหมดสองร้อยคนนะคะ แล้วนักเรียนตอบคำถามค่ะ ข้อหนึ่ง โจทย์ถามว่านักเรียนชอบกีฬาชนิดใดมากที่สุดจำนวนกี่คน นักเรียนดูตารางทางซ้ายมือนะคะ กีฬาที่นักเรียนชอบมากที่สุดคือ บาสเกตบอลค่ะ จำนวนห้าสิบเอ็ดคนนั่นเอง ข้อสองนะคะ กีฬาชนิดใดที่มีนักเรียนชอบมากเป็นอันดับที่สาม นักเรียนดูตารางทางซ้ายมือนะคะ อันดับที่หนึ่งที่มีนักเรียนชอบมากที่สุดก็คือบาสเกตบอล อันดับที่สองคือฟุตบอล อันดับที่สามก็คือกีฬาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ข้อ สาม นักเรียนชอบกีฬาปิงปองมากกว่าหรือน้อยกว่ากีฬาว่ายน้ำอยู่เท่าใด ดูกีฬาปิงปองกับกีฬาว่ายน้ำนะคะ กีฬาปิงปองมีนักเรียนชอบน้อยกว่าใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาไปเปรียบเทียบกันก็ใช้วิธีการลบนะคะ คือเอา สี่สิบสี่ ลบ สามสิบสอง นะคะ เวลาตอบก็ตอบว่านักเรียนชอบกีฬาปิงปองน้อยกว่ากีฬาว่ายน้ำ สิบสอง คน
อ่าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการอ่านตารางทางเดียวไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าเมื่อนักเรียนนะครับสามารถอ่านตารางทางเดียวได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปฝึกเขียนตารางทางเดียวกันเลยครับ
จูดี้สอบถามเพื่อนร่วมชั้นเรียนว่าเดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีใด ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ มาโรงเรียนด้วยรถยนต์ สิบห้า คน มาด้วยรถโรงเรียน สิบ คน มาด้วยรถประจำทาง แปด คน มาด้วยรถจักรยานยนต์ สี่ คน แล้วก็เดินมาโรงเรียน สาม คนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะคะไปเขียนในรูปแบบตารางค่ะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนของชื่อตาราง เอาไว้บอกว่าตารางนี้ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ ซึ่งก็คือจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีการต่างๆ ส่วนนี้คือหัวตารางค่ะ เอาไว้บอกหัวข้อ ส่วนนี้บอกข้อมูลในตารางค่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านข้อมูลในตารางนี้กันนะคะ วิธีการเดินทางมาโรงเรียน มาด้วยรถยนต์ สิบห้า คนค่ะ แปลงจากรอยขีดเมื่อกี้นะคะ มาเป็นตัวเลข แล้วก็ใส่ในตารางค่ะ มาด้วยรถโรงเรียน สิบ คน มาด้วยรถประจำทาง แปด คน มาด้วยรถจักรยานยนต์ สี่ คน แล้วก็เดินมาโรงเรียนอีก สาม คนค่ะ รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนลองเขียนตารางทางเดียว แสดงข้อมูลที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ สถิติจำนวนผู้ใช้บริการนำเที่ยวของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ดังนี้ ไปเที่ยวที่จังหวัดกรุงเทพ แปดสิบ คน ไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อย คน ไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี แปดสิบ คน และไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ เดี๋ยวเราเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปเขียนในรูปแบบตารางได้เลยค่ะ ต้องบอกชื่อตารางด้วยนะคะ สถิติจำนวนผู้ใช้บริการนำเที่ยวของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ดังนี้ ชื่อหัวข้อตารางนะคะ ก็จะบอกจังหวัดกับจำนวนคน เอาข้อมูลเมื่อสักครู่นะคะ มาเขียนลงในตารางเป็นรูปแบบตัวเลขแบบนี้นะคะ ไปจังหวัดกรุงเทพ แปดสิบ คน ไปจังหวัดภูเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ไปจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อย คน ไปจังหวัดชลบุรี แปดสิบ คน ไปจังหวัดกระบี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมจำนวนทั้งหมดก็คือ ห้าร้อย คนค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการอ่านและการเขียนตารางทางเดียวไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ ครูนะครับจะมีแบบฝึกหัดนะครับ สนุกสนุกให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ในหนังสือเรียนนะครับคณิตศาสตร์นะครับป สาม เล่มสองนะครับ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสอง และหน้า เจ็ดสิบสี่ นะครับ มีทำทั้งหมด สอง หน้านะครับทำแล้วนะครับตามกติกาเดิมเลยนะครับ ระบุชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ พร้อมกับถ่ายรูปส่งมาในไลน์เลยนะครับ
ติ๊กตอกตอกตอก ติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกตอกติ๊กตอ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 ก.